ก็สำหรับกลุ่มเทคโนโลยีนะครับ เราก็จะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นในกลุ่มนี้ไม่ใช่แค่เฉพาะในไทยนะครับในรวมถึงใน global หรือระดับต่างประเทศเนี่ยก็จะโดนถล่มกันมาเป็นแถวนะครับ ทั้งปัจจัยเรื่องความกังวลเรื่องดอกเบี้ย เรื่องเงินเฟ้อ เรื่องการปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟดต่างๆนะครับทำให้หุ้นที่เป็น growth stock หรือกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยโดนกดดันลงมานะครับ รวมถึงปัจจัยเฉพาะตัวของแต่ละตัวด้วย อย่างประเทศจีนเองเนี่ยก็จะมีเรื่องกฎเกณฑ์ต่างๆทำให้ก็โดนถล่มลงมาเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราเริ่มเห็นหุ้นทั้งฝั่งจีนทั้ง NASDAQ เนี่ยเริ่ม rebound กลับขึ้นมาแล้ว โดยเฉพาะพวกกลุ่มเทคโนโลยีนะครับ เราก็จะมาหาคำตอบกันนะครับว่าการ rebound รอบนี้มันเป็นการจบการสิ้นสุดของขาลง และจะเป็น รุ่งอรุณของวันใหม่แล้วหรือยัง หรือมันจะเป็นแค่ dead cat bounce นะครับ การ rebound สั้นๆแค่นั้นนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาดูหุ้นฝั่งที่เป็นหุ้นเทคโนโลยีในประเทศไทยนะครับว่า ธีมเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้อัปเดตกันหน่อยว่าราคาหุ้นที่ลงมามันน่าซื้อไหมตัวไหนน่าซื้อดีนะครับ โดยเราอาจจะเริ่มจาก ภาพของตัวมุมมองของต่างประเทศก่อนว่าตัวการเติบโตของภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมันเป็นยังไงก็จากการที่ทำ survey มาทุกไตรมาสนะครับ ก็จะเห็นว่าภาพของตัวซอฟต์แวร์เนี่ยยังเป็นกลุ่มที่น่าจะเห็นการเติบโตได้ค่อนข้างดีอยู่ในปี 2022 นี้นะครับ แม้ว่าการ survey 2ครั้งครั้งล่าสุดเทียบกับในไตรมาส 3เนี่ยอาจจะ dip ลงไปบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะมาก ยังน่าจะเห็นกลุ่มนี้เติบโตได้ค่อนข้างดีอยู่ ถ้ามาดูตัวแยกลายซอฟต์แวร์นะครับ ก็จะเห็นว่ากลุ่มที่เป็นพวก Cloud Computing Security Software Digital Transformation AI Machine Learning แล้วก็ตัว CRM เนี่ยยังเป็น Top 5 อยู่ก็จะเป็นกลุ่มเดิมๆที่เราเคยพูดกันในช่วงก่อนหน้านะครับ แล้วถ้ามาดูว่าภาวะเศรษฐกิจถ้ามันแย่ลงเนี่ย ตัวงบประมาณในส่วนไหนที่มีโอกาสที่จะถูกตัดน้อยที่สุดนะครับ ก็จะเห็นว่า กลุ่ม Security Software Cloud Computing Digital Transformation พวก Data Analytics เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับลดน้อยน้อยที่สุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 5 Top 5 5 กลุ่มหลัก ที่เราคิดว่าน่าจะเป็นงบที่มีความ resilient หรือมีความยืดหยุ่นในภาวะที่เศรษฐกิจอาจจะมีการถดถอยลงไปนะครับ นี้ ในภาพรวมของตลาดคลาวด์บ้างนะครับว่าตลาดโลกตอนนี้มันจะเป็นระบบ on premise หรือระบบเดิมยังไง แล้วก็มันจะเปลี่ยนเป็นระบบคลาวด์ขนาดไหน ก็ต้องบอกว่าตอนนี้มันจะเป็นคลาวด์แค่มาสัก 25%นะครับ แล้วก็มุมมองคาดการณ์เนี่ยในอีก 2 ปีข้างหน้าเนี่ยจะขึ้นไปอยู่ที่ประมาณสักระดับ 44%ได้ เพราะนั้นหุ้นกลุ่มที่ทำเกี่ยวกับเรื่องคลาวด์ต่างๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเห็นการเติบโตในช่วง 2-3 ปีข้างหน้าต่ออีกค่อนข้างมากนะครับ เราก็มาจับให้ดูนะครับว่าแล้วในประเทศไทยหุ้นแต่ละตัวเนี่ยจะ เวลาธีมนี้มาธีมนู้นมาเนี่ยเราจะเล่นเล่นหุ้นตัวไหนในที่อยู่ในธีมไหนนะครับ ก็จะเห็นว่าผมพยายามแยกให้ดูนะครับ อย่าง NFT ก็จะเป็นพวก YGG นะครับ Metaverse ก็ YGG หรือ Digital Transformation ก็จะเป็นพวก NetBay Ditto IG Human นะครับ แล้วก็จะมีพวก Blockchain อะไรต่างๆ ก็จะมีพวกสบายพวกอะไรพวกนี้เข้ามาด้วยนะครับ นี่มาดูภาพของปีนี้บ้างครับว่าหุ้นแต่ละตัวที่ราคามันปรับตัวลงมาบางตัวก็มีrebound ขึ้นมาบ้างเนี่ยณตอนนี้ตัว valuation ตัวการเติบโตต่างๆ มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะเห็นว่า มันก็จะมีบางตัวที่เรามีการ downgrade คำแนะนำลงไปช่วงก่อนหน้านี้นะครับ อย่างเช่นตัว Ditto เพราะว่า valuation เนี่ยมันปรับตัวเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะจนตึงตัวนะครับ ก็ขอพักไปก่อนสักหน่อย แต่ว่าในแง่ของตัว fundamental อะไรต่างๆเนี่ยก็ยังดีอยู่ แล้วก็เป็นหุ้นที่คิดว่ามี potential ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่อาจจะต้องรอจังหวะ valuation ที่เหมาะสมนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็น YGG เพราะช่วงก่อนหน้านี้หลังจากที่ XR ออกมาเนี่ยราคาหุ้นค่อนข้างจะมีความผันผวน ทั้งปรับขึ้นปรับลงก็จะรุนแรงพอสมควร ซึ่งเราคิดว่าตัวเนี้ย น่าจะต้องเริ่มกลับมาดูกันในช่วงอาทิตย์หน้า และเพราะอาทิตย์นี้ลูกหุ้นอะไรต่างๆ เข้ามาเต็มที่และ ถ้าดูสัปดาห์นี้มันเห็นความผันผวนที่น้อยลง เห็นแรงขายที่น้อยลงอาทิตย์หน้าอาจจะต้องมาดู เพราะว่าหลังจากนี้ผมเชื่อว่าจะเป็น phase ของการที่ต้องมาดู fundamental จริงจังของตัว YGG นะครับ ส่วนตัวอื่นก็ยังคงคำแนะนำ buy มีการอัปเกรดขึ้นมาตัวหนึ่งก็คือตัว NetBay นะครับ ช่วงที่ผ่านมา 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาโดนกดดันทั้งเรื่องโควิด เรื่องBOI ที่หมดอายุนะครับทำให้กำไรอาจจะไม่ได้เติบโตมาก แต่ผมคิดว่าปีนี้น่าจะเริ่มเห็นการเติบโตที่ดีละเราเห็นทรายหรือเห็นสัญญาณตั้งแต่รายได้ ภาพรายได้ตัวไตรมาส 4 เนี่ยเราเห็นเริ่ม pick up ฟื้นกลับมา ดีกว่าช่วงก่อนโควิดอีกนะครับ และปีนี้จะเห็นตัว iBox ซึ่งเป็น service ใหม่เนี่ยเข้ามามีผลอย่างนัยสำคัญ เพราะนั้นตลาดเนี่ยน่าจะรับรู้ในฝั่งของตัว BOI tax ที่มันลงไปเนี่ยเยอะไปแล้ว แล้วตอนนี้น่าจะกลับมาโฟกัสกันที่ growth ที่มันจะกลับมาเกิดขึ้นอีกรอบนึง ประกอบกับ valuation ที่ไม่ได้แพงมาก ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราคิดว่ามีความน่าสนใจครับ เพราะฉะนั้นผมโดยสรุปโดยรวมนะครับสำหรับกลุ่มนี้เนี่ยผมจะทำ checklist ไว้ 3 ข้อนะครับ ปัจจัยแรกเนี่ยก็คือมาเช็คไตรมาส1กันหน่อยว่าไตรมาส1เนี่ยแต่ละตัวเป็นยังไง ซึ่งผมคิดว่าผู้นำการเติบโตในไตรมาส1เนี่ยจะมี 3 ตัวก็คือตัวสบาย YGG แล้วก็ Ditto 3 ตัวนี้น่าจะโตทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยคิดว่า year on year น่าจะมีโอกาสโตได้แต่ว่า Q on Q เนี่ยน่าจะ drop ตัวลงตาม seasonality นะครับเราเริ่มเห็นสายของสัญญาณโปรเจกต์ต่างๆ เริ่มกลับมาค่อนข้างดีในไตรมาส1ปีนี้นะครับ เดี๋ยวจะต้องจับตาดูกันต่อไป checklist ที่ 2สำหรับที่ผมหยิบยกขึ้นมาก็คือเวลาณตอนนี้เวลาหุ้นมันลงมาเนี่ยเราก็ต้องมาหาและว่าตัวไหนที่มีโอกาสที่จะ rebound หรือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างแรงกว่ากลุ่มนะครับ ซึ่ง ในกลุ่มนี้ธีมหลักของเขาเลยเนี่ยมันก็คงหนีไม่พ้นการเติบโตของตัวกำไรนะครับ เพราะนั้นหุ้นที่จะ pick ในธีมนี้ก็คือธีมที่เป็น growth winner แล้วก็มี growth potential ค่อนข้างดีเนี่ยก็จะมีทั้งตัวสบายนะครับ Ditto Human แล้วก็ตัว YGG นะครับพวกนี้จะเห็นการเติบโตตั้งแต่ระดับ 30% ขึ้นไปถึง 146% สำหรับตัวสบาย แล้วก็ยังมี upside อีกค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัวหุ้นพวกนี้จาก potential ในอนาคต Checklist สุดท้าย checklist ที่ 3 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมื่อกี้เราพูดถึงธีมเลือกหุ้นที่มัน growth ไปแล้ว แต่ว่าบางตัวเนี่ยอาจจะแบบเห็น valuation ที่มันค่อนข้างตึงตัวไปแล้วนะครับ อย่างเช่น Ditto อย่างเงี้ยเราก็มามองในแง่ของธีมนี้ว่า แล้วถ้ามาดูตัวที่ valuation มันยังอยู่ข้างล่างล่ะ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับนักลงทุนที่อาจจะไม่เน้นบู๊มาก เน้นปลอดภัยหน่อย แต่ว่า growth หรือว่าการ rally ขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่แรงเท่ากลุ่มแรกนะครับ แต่ว่าจะได้ความปลอดภัยที่เสริมขึ้นมา ก็จะเป็นกลุ่มที่ valuation เนี่ยค่อนข้างโอเค ก็จะมีพวกทั้ง IAG Human สบายนะครับ โดยถ้าเทียบตัว PE เนี่ย ก็จะเห็นว่า IAG กับ NetBay เนี่ย มี PE ค่อนข้างน่าสนใจ ส่วนฝั่งของตัว PEG เนี่ยก็จะเป็นตัวสบายที่มี valuation ค่อนข้างดีนะครับและโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับตัวกลุ่มเทคโนโลยีนะครับ แนะนำสามเรื่องครับ เรื่องแรกมาดูว่าไตรมาส1ใครเป็นผู้ชนะนะครับ ก็อย่างที่ผมเรียนไปแล้ว 3 ตัว เรื่องที่ 2 ใครเป็น growth winner นะครับ แล้วก็เรื่องที่ 3 ถ้าเล่นเรื่อง valuation catch up จะเล่นตัวไหนได้นะครับ ก็โดยสรุปขอไว้ประมาณนี้ครับสำหรับตัวกลุ่มเทคโนโลยีครับ ขอบคุณครับ